นี่ก็ เช็คใกล้ๆหน่อยเกียดไปไกล กลับมาต่างจังหวัดนะ กลับมาทำธุระ ดูผมลากเหยื่อผ่านหน้ามันจะกัด กัดแล้วนะครับลากเหยื่อผ่านหน้ามันจะกัด กัดแล้วนะครับลากเหยื่อผ่านหน้ามันจะกัด กัดแล้วนะครับเนี่ยกัดเลย ปล่อยให้วิ่งเลยนะครับมันวิ่งแล้วนะเนี่ย กัดเลยไหมไม้เนี่ย กัดแล้วนะครับ มหาสารคาม บ้านผมเองนะครับ นี่ก็ เช็คใกล้ๆหน่อยเกียดไปไกล กลับมาต่างจังหวัดนะ กลับมาทำธุระ เลยถือโอกาสมา กลับมาเช็คหน่อย มีอาการนะมัน ปลาเยอะอยู่แล้วนะครับแต่มันไม่ได้ปล่อยนะปลาช่อนนะ มันจะปล่อยเป็นพวกปลาตะเพียนอะไรเงี้ย ซะมากกว่า ตื้อไปตื้อมาแล้วก็กัดเองนี่ไงโอ้โหตัวอย่างใหญ่เลยตัวเนี้ยดู คนผมเห็นตัวเลยนะเนี่ยดูมันจะกัดหรือเปล่า หนีว่ะ ปลาช่อนแน่เลยตัวเนี้ย สองรอบแล้วนะครับอยู่ตรงต้นไม้เนี่ย ไม่รู้เพื่อนจะเห็นหรือเปล่า อุ้ยแต่มันขึ้นมาแบบไม่กลัวเลยวะ ดูดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันลอยอยู่เนี่ย ดูผมลากเหยื่อผ่านหน้ามันจะกัด ลากเหยื่อผ่านหน้ามันจะกัด ลากเหยื่อผ่านหน้ามันจะกัด กัดแล้วนะครับเนี่ยกัดเลย ปล่อยให้วิ่งเลยนะครับมันวิ่งแล้วนะเนี่ย นี่ไงนี่ไงคนมาแล้วนะครับตัวแรก อันนี้ เอาออกให้หมดเลยนะครับ ไม่อยากให้มีนะปลาช่อนในบ่อนะ อ่ะตีไปตีมาไม่นานนะครับเพราะว่า ปลามันค่อนข้างที่จะผอมนะผมว่ามันหิวแน่ๆแหละมันลอยผิวน้ำอ่ะ ตีผ่านหน้าได้ไม่กี่ไม้เองนะครับอันนี้เอาเก็บออกนะครับเดี๋ยวผมไปปล่อยอีกบ่อหนึ่ง ที่ต้องการที่จะเลี้ยงปลาช่อนนะครับเป็นบ่อที่ บ้านเกิดผมเองนะครับผมอยู่มหาสารคามตอนนี้อ่ะ ตัวนี้ก็ผอมแต่ไม่เป็นไรเราเอาไปปล่อยบ่อเราดีกว่า บ่อนี้เขาเลี้ยงลูกปลาตะเพียนปลานิลไว้นะครับเขาต้องการเอาออกนะเป็นตาผมเองไป ลุยกันต่อครับมายาราบ มาอยู่กับลูกมันนี่เลยละ ขึ้นจิบน้ำเพียบเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอาการมีอาการ กัดเลยไหมไม้เนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง มีอาการนะครับทีแรก อันนี้ เอา ได้อยู่ตัวนี้ มีอาการนะครับรอบแรกตีมาใส่มันนะ มาแล้วตัวที่สองนะครับ ตัวนี้อ้วนเลย ตีย้ำอยู่มุมนี้ประมาณสักห้าไม้นะครับ ก่อนที่จะกัด เมื่อกี้ครับมีอาการขยับนะครับ ตีใส่แล้วเคาะเคาะเคาะลงครับตำแหน่งเดิมโดนเลย ไมยราบนะครับ เต็มปากเลย ยักษ์ฟิน พี อี สาม ครับ อุปกรณ์ฟินยังใช้ได้นะครับ ยักษ์ฟิน พี อี สาม ครับ ไมยราบไปตามกันต่อครับ ไม้นี้แหละ ไม่โดนได้ไง สวยขนาดนี้ มีอาการแล้วนะครับมีอาการแล้วมีอาการแล้ว มันว่ายหนีเลยปะ เมื่อกี้มันตามอยู่นี่อย่างนี้ ไปไหนแล้วปะ ไปไหนแล้ว เป้ามันไม่ค่อยชัดว่ะ กัดแล้วนะครับ หญ้าหรือเปล่าเนี่ย ไง มีอาการนะครับ ผอมอีกแล้วมั้งดูแล้ว เฮ้ยอ้วนอยู่ โอ้ ไม่อ้วนละผอม <laughs> ดุมากเลย อ้วนก็มีเป็นโลอะ อ่ะตัวที่สามครับ มายาราบนะครับเต็มคอเลยส่งจนมั่นใจอะคิดว่า ทีแรกผมคิดว่ากัดนะครับแล้วก็ ลงไปติดหญ้านะพอเช็คสายแล้วสายมันเดินนะครับ เกาะให้ตึงครับสับเน้นๆเลย ยักษ์ฟิน พี สาม ครับ มายาราบกับปลาช่อนมหาสารคามไปตามกันต่อครับเอาออกให้หมด ผอมเดี๋ยวผมก็จะเอาไปปล่อยบ่อผมนะครับไป อ่ะโอเคครับ การมาตีปลาออกจากสระนะครับสระของตาผมเองแกเลี้ยงปลาตะเพียนกับปลานิลไว้นะครับเวลาประมาณ สี่สิบนาที สามสิบสี่สิบนาทีนะครับ ได้ทั้งหมดสามตัวนะครับก็มี ตัวหนึ่งที่น่าจะทำกับข้าวได้แหละแล้วก็อีกสองตัวเดี๋ยวผมเอาไปปล่อยบ่อที่ผมต้องการที่จะเลี้ยงปลาช่อนอยู่แล้วเป็นของผมเองนะ ก็เวลาประมาณสามสิบนาทีครับยังมีผลงานนะเหมือนเดิมครับไมยราบกับยักษ์ฟิน พี อี สามครับ ไปครับเดี๋ยวปลาเข้าไปบ้านดีกว่าร้อนมากเลยปลาเริ่มไม่กัดแล้วนะครับไป